เรียบร้อยครับผม ปลาขาวก็มีครับ โอ้รอบนี้แจ่มเลยครับผมพี่น้องผม ขนาดห้าวห้าวมาบ่เต็มบ่ได้นะครับเนาะ ปลาขาวหกเจ็ดโตอยู่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้ มื้อนี้ฮ้อนสุดๆครับผมพี่น้อง อยู่บ้านกันอยู่บ่ได้นะครับเนาะ ออกมาเล่นน้ำคือเก่าครับ หลังจากเมื่อวานไป ลง ห้วยลงหนองกับบ่ปานใดนะครับเนาะผลงานบ่มีปานใดก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ มื้อนี้พามาเล่นน้ำห้วยครับผมพี่น้อง ว่าสิมาโยนปุ่มปลาขาวนะครับเนาะ หาปลาขาวปลา น้อยไปปิ้ง เอาครับ มาลองเบิ่งครับผมสิเป็นจังไดครั้งแรกในรอบปี สิได้คลิปไปฝากพี่น้องบ่ครับมื้อนี้ นี่ครับ หมายเฮากับประมาณนี้ครับผมหาโยนน้ำ โค้งน้ำ หม่องใดมันโล่งๆเป็นแปลนจักหน่อยนะครับเนาะ เพราะว่า ลูกแหจะได้ลงถึงพื้น <laughs> ปกติแถวนี้จะจอกจอกหลายครับผม ลูกแหบ่จมบ่ลงมันก็หาปลายากนะครับเนาะ มันโยนปุ่มปลาขาวลองเบิ่งครับ นี่เป็นจังไดมื้อนี้ อากาศร้อนครับผมช่วงนี้ สามสิบกว่าองศานะครับเนาะสามสิบห้าสามสิบหกครับ อยู่ในเหาะป่าก็ยังส่งบ่อนอยู่ครับผม โยนข้างๆนี่มันสิบ่ออกมาอยู่บ่เนาะ ลองเบิ่งครับผม ครับลองเบิ่งครับผม เหยียบตีนมันจักบาท มีป่าวะ บ่ร้อยนี่บ่ โอ้ยมีตัวเลยครับ <laughs> ห่วงนะครับเนาะ ลอง ลองหาบน ขอบเข้าเด้อ แม่นแล้วพี่น้องแม่นแล้วครับแม่นแล้ว มีสองตัวแล้วครับ เห็นแวบๆสองตัวครับผมพี่น้อง ขาวหน่อยครับ ขาวไทยหน่อย ครับผม แต้มแรก แต้มสอง ปลาล่างติดตัวนี้ <laughs> สองแต้มครับ ครับผม เมื่อกี้โยนปุ่มไปบ่ได้กดตั้งกล้องนะครับ ปรากฏว่าโยน หว่านแหลงไปแล้ว มีไผ่ป่าแลนอ้อมแหเลยครับผม เดี๋ยวสิไปลุ้นน้ำกันว่า สิมีแจ็คพอตบ่ครับผม มีโทฟี่บ่มื้อนี้ ว่าสิเมื่อวานปลาขาว สิเจอโทฟี่บ่ครับเดี๋ยวเบิ่งครับผม มุดน้ำอยู่ เจอแล้วครับผม ปลาช่อนครับ แต่ว่ากับบ่ใหญ่ปานใด พอดีแกงครับผม ว้าว เรียบร้อยครับผม ปลาขาวก็มีอยู่ครับ เห็นหลายตัวอยู่ สวยงามครับผม นึกว่า เดี๋ยวตัวใหญ่กว่านี้เนาะ เดี๋ยวดึงเอาปลาขาวก่อนครับ นี่ตัววะ นี่ตัวเดียวนี่บ่ เอาหน่อย สงสัยมีตัวเดียว ตัวเดียวครับผม ยังห่าวเลย โอ้ <laughs> อยู่ก่อนปุ่มนึกว่านึกว่าฝา เอาครับผม แต้มเดียวครับ เดี๋ยว เอาปลาขาวครับผมบัดนี้ โอ้รอบนี้แจ่มเลยครับผมพี่น้องผม ขนาดห้าวห้าวมาบ่เต็มบ่ได้นะครับเนาะ ปลาขาวหกเจ็ดตัวอยู่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกครับผม เท่าที่เห็นอยู่นี่เนาะ หกตัว อยู่ใต้แหข้างล่างอีก โอเคผม บาทนี้ใช้ปลาคอตัวหนึงกับปลาขาวอีกหกเจ็ดตัว คุ้มครับ ครับผม หลังจากว่านไปจังไดยังไงก็บ่ได้ปลาพี่น้อง จากปลาคอตัวนั้นกับปลาขาวสี่ห้าตัวแล้วก็เบิดเลยครับ ว่านบีกสองสามเทือบ่ถือ แต่เว้นกับคำค่อยลงเรื่อยๆ มันเคยสิได้กลับครับผมสรุปผลงาน <laughs> นี่แหละครับผลงาน ปลาขาวจะเหีบปลาคอตัวนั้นแหละครับผม ก็พอได้ปิ้งได้แก้วอยู่ครับ นี่ครับผม การโยนปุ่มโยนก้อนดินนะครับเนาะ ก็โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็คงจะขอจบไปซ้ำนี้นะครับเนาะคลิปนี้ บรรยากาศทุ่งนาย่ามแรงครับผม เจอกันคลิปหน้าคือเก่าครับ สิหาอยากหากินเนาะใดนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆฝากพี่น้องไว้คือเก่าครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เก่านะครับเนาะ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ